คะ
<laughs> ที่ตัดมาไม่ฟินไม่ไม่เคยโดนยาชาที่ตัดมาแต่ว่าของ
เวลา ไม่
ร้านเขาจะไม่ตัดเลยครับแค่กรรไกรเฉยๆคืรับจะ
อ มกรรไกรต่างกันค่ะกรรไกร
ครับจะตัดแค่ ไม่ได้จิ้มเข้าถึงโคน ไม่มียาชา
โล่งเลยใช่ไหม
โล่งเลย
จากอยุธยามา
เออ
เฉยๆเฉยๆแต่มันก็จะหาย
อุดร กี่ชั่วโมงคะ
อย่า ประมาณ ถึงอุดรประมาณ แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงอ๋อถ้างั้นแสดงว่าขับเร็วใช่ไหมคะ
แปดถึงสิบชั่วโมง รถส่วนตัว
รถเยอะไหมคะ
เส้นที่ผมมาผมมาทางชัยภูมิหนองบัว
นิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะอิงทำให้ค่อยๆอยู่นะ
แม่กล้องจับความเร็วมันเยอะแถวนี้ ถ้าเลยเก้าสิบขึ้นไป <laughs> มองหากล้องนะ
เดี๋ยวนะอิงพยายามทำให้ค่อยๆอยู่นะคะ ปึ๊บอ่า
ป้าป่าเราจะได้แวะไปเอาข้าวเหนียวไหมป้า
เรียบร้อย ใหญ่มาก
ใหญ่ไหมอืม
ยาว
ยาวด้วย อืม
ไม่ไม่อยากเทียบเลยอะ เทียบไปก็คือ
จะถึงคนนิ้ว
อืม
โคนแล้วจ้ะ
คนนิ้ว
โคนแล้วจ้ะพี่จ๋า สมจับมาจาก
อย่างใหญ่เลย
นี่ใหญ่นะ
อยุธยา แปดชั่วโมงไม่ถึงแปดนาทีเลยเอาออกให้ได้แล้วโอเคเรียบร้อยค่ะ